ต่อภาคสาม
แป้งครับแป้ง เธอไอ้คาแต่กินครับกลัวเพื่อนแย่งก่อนครับ
ไปครับส่องไปส่องไป เหมือนสองซัดอะ เหมือนส่องสัตว์
เร็วๆเร็วๆอย่าห่วงกินฟรี
เหมือนส่องสัตว์ตูดตูด
โอ้ซินโดเรลล่า ว้าว
โอ้ยโหช่วยกันโทรหน่อยค่ะ
ว้าว
มีอะไรให้หนูโกงบ้าง ไปเอาไปเอา
ส่องเอาส่องไฟที่หน้าครับหน้าแม่หน้ามืดมากครับ อย่าหันหลังสิครับเอากองไฟครับ
ไปเอาของขวัญไปเอาของขวัญเลย ช่วยกันช่วยกันช่วยกันส่องเลย
ตัดตัดตัด
<laughs> ช่วยกันส่องไฟเออสว่างสวยงาม
กองลูกบาศก์อย่างสวยเลยครับ
ของลูกบาศก์อ่ะนะครับหนึ
ถ่ายรูปค่รับ
ง หนึ่งโอ้ย
โอ้กินเคี้ยวยังไม่หมดปากเลยเนี่ย
ยังหนึ่งสองโอเคครับ โอเคแล้ว
แกะเลยแกะเลย
แกะแกะแกะ
แกะเลยครับ
โอ้ย ดูดูเรียว เรียวทำอะไรอะ
แพ็คมาอย่างดี
เรียวเดี๋ยวเดี๋ยว น่ากลัว
ตับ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 
น่ากลัว
ห่ออะไรเอ่ย ห่อโอ้ห่อกล่องครับกล่องมีกล่องมีแก้วมีน้ำมันพืชครับน้ำพืชกำลังลดราคาครับ มันชอบห่อมาของถูกเร็วๆ อย่าลีลาอย่าลีลา
อย่าลาลีครับอย่าลาลี เล่นมุกหน่อย
แตนแตนแตน
แตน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 
หมิว หนูหมิวครับหนูหมิว หนูได้หมวกแดงครับ little red girl little อะไรนะ little อะไร red girl แหละถูกละ little red girl
Little Red เฉยๆ Little Red
little red little red อ่ะ
เออ
หนูน้อยหมวกแดงครับ
เร็วๆครับมาถ่ายรูป
วันนี้กลายเป็นแม่นาค <laughs> ใช่เลยใช่เลย
มองกล้องมองกล้องหนึ่งสอง โอเคครับ
โอเคครับ
แกะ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 
แกะแกะ สัตว์แกะแกะ
วันนี้เป็นการเชื่อมสัมพันธไมตรีอย่างดีครับประเทศไทยกับแถวยุโรปครับแถวไหนครับเนี่ย
พม่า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 
พม่าอ๋อ
พม่า
พม่า โอเคโอเค
วันของอะไร
แก่เลยครับแก่เลย
ก็เราเป็นคนไปซื้อของขวัญกับเมีย
ทีนี้ ถ่ายยังครับถ่ายยังครับ
มา รีบแกะครับรีบแกะรีบแกะแกะเร็ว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 
ตัดตัด
แบนวีต้า
ว้าวแบรนด์วิต้า
ของแพงสุดด้วย
กินแล้วตาดีครับ กินแล้วตาดีลอกข้อสอบดี
ทำฟิสิกส์ด้วยทำฟิสิกส์
ฟิสิกส์ฟิสิกส์ท็อปฟิสิกส์
ทำฟิสิกส์
ท็อปฟิสิกส์
ท็อปฟิสิกส์ได้8 คะแนนหรือเปล่าเนี่ย
สี่
4 คะแนนมาเต็ม20เอา
โอ้ย โอ้ย
อะไรเนาะบ้า น้ำยาล้างจานเต็มกล่องเลยครับ แหม
ใช้กันสนุกสนาน
จานสะอาดหมดจุด ไว้สระผมก็ได้สระผม
มิวจับมิวจับ
มิวหนูมิวจับครับ
ว่าแล้วไม่น่าไปช่วยเขาเลือกของ
เดวเดวเดว ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก ป๊อกแป๊กครับ
ต่อไปอยู่ไหน
อันนี้ต่อไปครับไปสองหาแล้วสองหาสองหา
ป๊อกแป๊ก
สองหาสองหา
อะไรติดคอทำไมดังดีแท้
ใครได้อ่ะ
ความฝันที่อายเลยนะ
ติดอยู่ไหมเนี่ย
มาของขวัญครับ
บอกเคยใจ
เย้
เอามองกล้อง
ดำหนึ่งปะทะดำสองครับ
หนึ่งสอง แชปโอเคครับ
สวยสวย
แกะ